และ footage ที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้ ถ่ายด้วยกล้องตัวนี้เลยครับ GoPro Hero 9 Black ครับ สวัสดีครับ ผมเขยจาก Channel KOEY WITH MIEW นะครับ และที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับ ก็คือกล้อง Action Cam ตัวใหม่จากทาง GoPro นะครับ นั่นก็คือ GoPro Hero 9 Black ที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่สดๆร้อนๆเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทางเบนทาแกรมด้วยนะครับ ที่ได้ส่งกล้อง GoPro Hero 9 Black ตัวนี้มาให้ผมได้เอาไปใช้ แล้วก็เอามารีวิวให้ทุกคนได้ชมกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเจ้า GoPro Hero 9 Black ตัวนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ตัวแพ็กเกจของทาง GoPro เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนเป็นแบบใหม่เลยนะครับ ก่อนหน้านี้ตัวแพ็กเกจของทาง GoPro เนี่ยก็จะเป็นแบบพลาสติกเป็นกล่องใสๆนะครับ ตัวนั้นก็สวยดีนะครับ แต่ว่าในปีนี้เนี่ยทาง GoPro เขาก็ได้ลดการใช้พลาสติกลง แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแพ็กเกจที่มีเคสกระเป๋าด้านในด้วยนะครับนี่ ด้านในกล่องนะครับ ข้างในกล่องก็จะมีเป็นกระเป๋าเคสแบบนี้นะครับ สวยมากเลยนะ แล้วก็ด้านในเคสที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีตัว GoPro Hero 9 Black แล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมอื่นๆ เหมือนรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ เราสามารถใส่อุปกรณ์ต่างๆ ของเราลงไปในเคสตัวนี้ได้ด้วยนะครับสำหรับพกพาไปใช้งานข้างนอกได้นะครับ เราจะพกไปเที่ยวได้ ตรงนี้ก็เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ ที่เขาให้กระเป๋าแบบนี้มาด้วย เรามาดูรูปร่างที่เปลี่ยนไปของ GoPro Hero 9 Black ตัวนี้กันก่อนนะครับ อย่างแรกที่ต้องพูดถึงเลยเนี่ยก็คือขนาดของตัว GoPro Hero 9 ตัวนี้นะครับ ถ้าเทียบกับตัว GoPro Hero 8 เนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่กว่าอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็ยังคงดีไซน์แบบเดิมเอาไว้แทบทั้งหมดเลยนะครับ GoPro Hero 9 Black ในบ้านเราเนี่ยก็จะเปิดราคาออกมาที่ 15,999 บาท แล้วก็จะมีวางขายที่หน้าร้านกันแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Zoom Camera ทุกสาขาได้เลยนะครับ และที่จอด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมถึง 16%เลย ด้วยตัว body ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นด้วยเนี่ยเขาก็เลยอัปเกรดจอให้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากๆนะครับ เพราะว่าจะทำให้เรามองเห็นได้เต็มตามากขึ้น แล้วก็สามารถ touch screen ได้ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มาที่ด้านหน้าของตัว GoPro Hero 9 Black นะครับ ตรงนี้นะครับเรียกว่าเป็นจุดเด่นที่สุดสำหรับตัว GoPro Hero 9 Black ตัวนี้เลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ user ทั่วโลกเนี่ยเรียกร้องให้ GoPro ใส่เข้ามานะครับ ก็คือนี่เลยครับ จะเป็นจอ LCD ขนาด 1.4 นิ้วด้านหน้าตรงนี้นะครับ จอตัวนี้สามารถแสดงผลเป็นสีได้ด้วยนะครับ แต่ว่าจะไม่สามารถทำการ touch screen ได้ ประโยชน์ของตัวจอด้านหน้าเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถจัดวางเฟรมภาพได้ง่ายมากขึ้น โดยเฉพาะการ vlog หรือว่าการถ่ายภาพแบบเซลฟี่นะครับ ตอนที่ผมไปลองใช้มาเนี่ยคือมันดีมากๆเลยนะครับทำให้ผมสามารถ vlog ได้ง่ายขึ้นมากๆเลยสำหรับสาย vlogger YouTuber เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์มากๆนะครับสำหรับจอหน้าตัวนี้ จอหน้าตัวนี้เราสามารถปรับอัตราส่วนของภาพได้ด้วยนะครับ จะให้ภาพ crop เต็มหน้าจอ 16:9 หรือว่าเราจะปิดตัวจอไปเลยก็ได้นะครับ ก็จะประหยัดแบตเตอรี่มากขึ้น แล้วก็สามารถใช้งานเจ้าตัว GoPro Hero 9 ตัวนี้ได้นานขึ้นด้วยนะครับ และในจอด้านหน้านะครับก็จะโชว์status ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นความจุของ SD card เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่ แล้วก็โหมดที่เรากำลังเลือกใช้งานอยู่ ที่ด้านบนของตัวจอเนี่ยก็จะมีไฟ LED สีแดง ไว้บอกสถานะว่าเรากำลังถ่ายวิดีโออยู่ ที่ด้านข้างของจอหน้าเนี่ยตรงนี้นะครับจะเป็นตัว Protect Lens นะครับซึ่งตัว Protect Lens ของตัว GoPro Hero 8 เนี่ยเราจะไม่สามารถถอดเปลี่ยนตัว Protect Lens ตัวนี้ได้นะครับมันก็จะยึดติดไปกับตัว body เลย ถ้าเกิดความเสียหายเนี่ยเราจะต้องส่งเคลมทั้งตัวเครื่องเลยนะครับแต่ว่าสำหรับตัว GoPro Hero 9 เนี่ยเขาก็จะกลับไปใช้แบบเก่านะครับก็คือในแบบของ GoPro Hero 7 ที่เราสามารถถอดเปลี่ยนตัว Protect Lens ตัวนี้ได้นะครับและถ้าเกิดความเสียหายที่ตัวหน้าเลนส์ตัวนี้นะครับเราก็แค่ถอดเปลี่ยนตัว Protect Lens ตัวนี้ออกมานะครับและที่สำคัญกว่านั้นนะครับก็คือทาง GoPro เนี่ยเขาก็จะมีเลนส์เสริมให้เราเปลี่ยนใช้งานด้วยนะครับจะเป็นตัว Max Lens Mod นะครับโดยเลนส์ตัวนั้นเนี่ยจะให้ภาพที่เป็นแบบ Max Super View นะครับซึ่งจะให้มุมองศาการรับภาพถึง 155 องศา และถ้าเราใช้งานเลนส์ตัวนี้นะครับเราสามารถเปิดใช้งานในโหมดของ Horizon Leveling ได้ด้วยนะครับก็จะเหมือนใน GoPro Max เลยนะครับที่เราสามารถหมุนตัว GoPro ได้รอบทิศทาง แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยจะทำการรักษาระดับเส้นขอบฟ้าเอาไว้ให้นะครับตรงนี้ก็ดีมากๆเลยนะครับที่ด้านล่างของตัว Protect Lens เนี่ยก็จะมีไมค์ built-in มาให้ด้วยนะครับจะมีขนาดไมค์ที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม คุณภาพเสียงจะดีหรือว่าไม่ดีเนี่ยยังไงก็รอชมกันนะครับเพราะว่าผมจะเอาออกไปใช้งานจริงให้ชมกัน แล้วก็ที่ด้านบนของตัว GoPro Hero 9 ตัวนี้นะครับก็จะเป็นปุ่ม Record แบบเดิมนะครับเช่นเดียวกับที่ด้านล่างก็จะเป็นตัวเมาส์แบบ built-in มาให้นะครับนี่เราสามารถพับเก็บได้แบบเดิมเลยนะครับ แล้วก็ที่ด้านข้างของตัว GoPro เนี่ยด้านบนก็จะเขียนว่า 9 Black ถัดลงมาก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับ แล้วก็เป็นปุ่มโหมดด้วย แล้วก็ที่ด้านล่างตรงนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่ ตรงนี้นะครับจะเป็นที่ระบายน้ำออกจากตัวลำโพงของ GoPro Hero 9 นะครับ ตรงนี้ก็อย่าไปแกะมันนะครับ เพราะว่ามันแกะไม่ได้นะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งของตัว GoPro Hero 9 ตัวนี้นะครับ ด้านในนะครับก็จะเป็นช่องสำหรับใส่ตัวแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่รุ่นเก่าตั้งแต่ GoPro Hero 8 ลงไปเนี่ยจะไม่สามารถใช้กับ GoPro Hero 9 ได้เลยนะครับ เพราะว่าตัวแบตเตอรี่เนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม แล้วก็จะมีความจุเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ความจุของแบตเตอรี่ใน GoPro Hero 9 เนี่ยก็จะมีความจุอยู่ที่ 1,720 มิลลิแอมป์แต่ว่าตัวแบตของ GoPro Hero 8 เนี่ยจะมีความจุเพียงแค่ 1,220 มิลลิแอมป์เท่านั้นนะครับ แบตเตอรี่ของ GoPro Hero 9 เนี่ยก็จะมากกว่าเดิมประมาณ 30%ตรงนี้ก็จะทำให้เราสามารถใช้ตัว GoPro Hero 9 Black ตัวนี้ได้นานมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ที่ด้านในตรงนี้นะครับจะมีช่อง USB Type C เอาไว้ชาร์จไฟแล้วก็ไว้โอนถ่ายข้อมูลได้นะครับ ถัดไปก็จะเป็นช่องใส่ micro SD card นะครับ และสำหรับตัว SD card เนี่ยผมอยากแนะนำทุกคนเลยนะครับ ให้ใช้เป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัว SanDisk Extreme Pro จะเป็นตัวสีดำแดงแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมเห็นหลายๆคนเนี่ยก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับการเลือกใช้ SD card นะครับ ถ้าใช้เป็นตัว Extreme Pro สีดำแดงแบบนี้รับรองว่าไม่เจอปัญหาแน่นอน แนะนำให้ใช้เป็นตัวนี้มากๆนะครับ ที่ตัวฝาปิดของ GoPro Hero 9 เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นแบบใหม่นะครับ จะเป็นแบบ auto lock ให้เราเลยนี่ เราสามารถกดปึ๊บแล้วมันก็ล็อกให้เราเองเลยนะครับ อย่างตัวฝาปิดของ GoPro Hero 8 เนี่ยเราจะต้องทำการดันล็อกเองนะครับ ซึ่งตรงนั้นหลายๆคนก็มีปัญหานะครับ เพราะว่าบางครั้งเราลืมล็อก แล้วก็เอาไปดำน้ำน้ำมันก็เข้าไป ทาง GoPro เขาก็เลยแก้ไขตรงจุดนี้มาให้เราสามารถปิดได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่ลืมปิดด้วยนะครับ แล้วเรามาพูดถึงอุปกรณ์เสริมของตัว GoPro Hero 9 Black กันนะครับ เนื่องจากตัว body ของ GoPro Hero 9 เนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ เลยทำให้อุปกรณ์เสริมทุกชิ้นของ GoPro Hero 8 เนี่ยไม่สามารถใช้งานร่วมกับตัว GoPro Hero 9 ได้ อุปกรณ์ที่จะใช้ได้เนี่ยก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เอามาติดกับเมาส์ด้านล่างเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นตัวอุปกรณ์เสริมอย่าง Media Mod เนี่ยเราก็จะต้องซื้อ Media Mod ที่เป็นของ GoPro Hero 9 เท่านั้นนะครับ เราจะไม่สามารถเอาของ GoPro Hero 8 มาใช้กับของ GoPro Hero 9 ได้ แล้วก็ตัว Display Mod เนี่ยก็จะออกมาเร็วๆนี้นะครับ ยังไงก็รอติดตามข่าวจากทาง GoPro นะครับ ตัว GoPro Hero 9 เนี่ยก็จะสามารถดำน้ำได้ลึก 10 เมตรเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครที่อยากดำน้ำลึกกว่านั้นก็แนะนำให้ซื้อเป็นเคสดำน้ำของ GoPro Hero 9 โดยเฉพาะนะครับ และส่วนเมนู Interface ด้านในนะครับ ก็จะเหมือนกับตัว GoPro Hero 8 ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนไป แต่ว่าจะมีฟีเจอร์ที่ผมชื่นชอบอยู่จุดหนึ่งนะครับ ก็คือตัว Custom ที่เราสามารถตั้งค่า Preset ของเราเอาไว้ได้ ตรงนี้ก็จะทำให้เราทำงานได้ไวมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องเข้าไปปรับการตั้งค่าทีละครั้ง อันนี้แนะนำมากๆเลย แล้วเดี๋ยวผมก็จะออกไปใช้งานจริงเจ้าตัว GoPro Hero 9 Black ตัวนี้กันนะครับ ว่ามันจะมีประสิทธิภาพแล้วก็การใช้งานจริงเนี่ยมันจะออกมาเป็นในรูปแบบไหน แต่ว่าในคลิปที่ผมกำลังจะให้ชมต่อไปนี้นะครับ ในคลิปเนี่ยมันจะมีเสียงลมที่ค่อนข้างจะแรงนะครับ ไมค์ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นไมค์แบบ built-in ของตัว GoPro Hero 9 เลยนะครับ แล้วก็จะตั้งค่า Wind Reduction ไว้ที่ Auto นะครับ อันนี้ผมก็มาบอกไว้ก่อนนะครับ ยังไงก็ลองไปชมกันดูนะครับ ไปเลยครับ โอเคครับ แล้วก็ตอนนี้เราออกมาใช้งานจริงเจ้าตัว GoPro Hero 9 Black ตัวนี้กันนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่
บนอ่างเก็บน้ำลำตะคองค่ะ
ใช่ นี่นะครับ รอบๆเราก็ จะ
เป็นจุดชมวิวกังหัน
ใช่
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวผมจะทดลองฟีเจอร์ต่างๆ ให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ว่าเจ้าตัว GoPro Hero 9 ตัวนี้จะมีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจบ้าง การตั้งค่าในคลิปนี้นะครับ ผมจะอัดเจ้าตัว GoPro Hero 9 Black เป็นคุณภาพสูงสุดนะครับ ก็คือ 5K 24 เฟรม per sec จริงๆแล้วมันได้ 30 เฟรมนะ แต่ว่าผมจะเลือกใช้เป็น 24 เฟรม per sec นะครับ แล้วก็จะเปิดตัวกันสั่นเป็นแบบ Hypersmooth 3.0 เอาไว้ไม่ได้เปิดเป็นแบบ Boost นะครับ คือผมเจอข้อสังเกตอยู่ข้อหนึ่งนะครับ ก็คือตัวจอหน้าของ GoPro Hero 9 Black นะครับ ที่เป็นจอแบบใหม่เนี่ย เวลาเราอัดเป็นคุณภาพ 5K เนี่ย ตัวหน้าจอเนี่ยจะมี frame rate ที่ต่ำมากๆนะครับ นี่ ต่ำมากๆเลยนะ เราจะเห็นได้เลยว่าแบบมันกระตุกนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้เป็นคุณภาพต่ำๆ เช่น 1080p เนี่ย frame rate ในจอหน้าเนี่ยมันจะดูลื่นไหลเป็นปกตินะครับ แต่ว่าถ้าใช้คุณภาพสูงๆเนี่ย frame rate มันจะตกลงมาต่ำมากๆเลยนะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ หรือว่าจะมีการอัปเดตเฟิร์มแวร์ทีหลัง อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ยังไงก็รอติดตามจากทาง GoPro ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ที่สังเกตเห็นตอนแรกก็จะเป็นแบบนี้เลยโอเคครับแล้วก็มาพูดถึงเรื่องแรกกันเลยนะครับ ตัว GoPro Hero 9 Black เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์ขนาด 23.6 ล้านพิกเซลนะครับ ก็จะมีการปรับปรุงเซ็นเซอร์มาใหม่ แล้วก็จะสามารถถ่ายรูปได้ที่คุณภาพสูงสุดที่ 20 ล้านพิกเซล ซึ่งจะสูงกว่า GoPro Hero 8 อยู่พอสมควรเลยนะครับ ซึ่ง GoPro Hero 8 เนี่ยจะถ่ายได้ที่ 12 ล้านพิกเซล การถ่ายภาพเนี่ยก็จะมีโหมดเหมือนเดิมนะครับ จะมี Super Photo HDR RAW แล้วก็ตัว Standard ก็จะมีทั้งหมด 4 แบบนะครับในโหมดการถ่ายรูปที่เพิ่มเติมมาก็คือจะมีความละเอียดที่มากขึ้นนะครับตรงนี้ แล้วก็ในเรื่องของ Quality ของวิดีโอเนี่ยตัว GoPro Hero 9 Black เนี่ยก็จะสามารถถ่ายที่คุณภาพสูงสุดได้ 5K 30 เฟรม per sec นะครับ ก็ให้มาสูงมากๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับคนที่ต้องการเอาวิดีโอเข้าไป crop แล้วมันจะไม่เสียคุณภาพไปมากนะครับ หรือว่าเราจะเอาตัววิดีโอเนี่ยไป capture เป็นภาพนิ่งก็ได้นะครับ แต่ว่าเราจะได้ที่คุณภาพ 14.7 ล้านพิกเซลเท่านั้นนะครับ ถ้าเราแคปรูปมาจากวิดีโอ 5K ของเรา ประโยชน์ของ 5K ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนคุณภาพของวิดีโอคุณภาพอื่นๆเนี่ยก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะถ่าย 4K ได้สูงสุดคือ 4K 60 เฟรม 2.7K จะถ่ายได้สูงสุด 120 เฟรม แล้วก็ 1080p จะสูงสุดได้ที่ 240 เฟรม ผมได้เอาตัว GoPro Hero 9 Black เนี่ยไปทดลองถ่ายในที่ที่มีแสงที่จัดๆเลยนะครับ แล้วก็มีอากาศที่ร้อนมากๆเนี่ย ตัว GoPro Hero 9 Black เนี่ยก็สามารถทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าตัวเครื่องมันร้อนก็ไม่ต้องตกใจไป อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของ GoPro รุ่นก่อนๆ รุ่นอื่นๆ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยมันมีขนาดที่เล็กแบบนี้นะครับ ก็เลยมีความร้อนนิดนึงนะครับ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบคุณภาพระหว่าง 5K ใน GoPro Hero 9 Black แล้วก็คุณภาพ 4K ใน GoPro Hero 8 Black นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แล้วก็ฟีเจอร์ต่อไปนะครับก็จะเป็นฟีเจอร์ของ Hyper Smooth 3.0 นะครับในส่วนของฟีเจอร์ Hyper Smooth 3.0 เนี่ยที่เพิ่มมาก็คือการสั่นในแบบ Boost นะครับที่จะสามารถใช้ได้ทุกความละเอียด ผมก็ได้ไปทดสอบลองใช้เป็น 4K 60 เฟรมแล้วก็ 1080p 240 เฟรมนะครับแล้วก็เปิดการสั่นเป็นแบบ Boost เพิ่มขึ้นมานะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผมชอบมากๆนะครับยิ่งเป็นตัว 1080p 240 เฟรมเนี่ยมันทำให้วิดีโอของเราดู smooth ขึ้นมากๆเลยนะครับถ้ามีตัวการสั่นที่เป็นแบบ Boost ตัวนี้ ถ้าเราเปิดการสั่นแบบ Boost ไปแล้วเนี่ยตัววิดีโอของเราจะโดน crop เข้าไปค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับซึ่งถ้าเป็นตัว Hyper Smooth แบบ 2.0 แบบเก่าเนี่ยจะไม่สามารถเปิดใช้งานในส่วนของ Hyper Smooth แบบ Boost ได้ในคุณภาพพวกนี้นะครับเช่น 4K 60 เฟรมหรือว่า 1080p 240 เฟรมตรงนี้จะไม่สามารถเปิดใช้งานได้ แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เพิ่มเข้ามาในตัว Hyper Smooth 3.0 ก็คือ Horizon Leveling นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยใน GoPro Hero 8 Black เนี่ยเราจะต้องเอา footage เข้าไป process ในตัวแอปพลิเคชัน GoPro อีกทีหนึ่งนะครับ ถึงจะได้ตัว Horizon Leveling ออกมานะครับ ที่ตัวกล้องจะรักษาระดับภาพในวิดีโอให้เราเป็น เขาเรียกว่าเป็นเส้นขอบฟ้านะครับแต่สำหรับตัว GoPro Hero 9 Black เนี่ยจะมีแบบ built-in มาให้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังเปิดใช้งานในโหมด Horizon Leveling นะครับ แล้วก็จะมีให้เลือกใช้ทุก Quality เลยนะครับ เราสามารถเข้าไปปรับการตั้งค่าได้ในตัวเลนส์เป็นตัว Linear บวก Horizon Leveling นะครับ เข้าไปปรับได้เลย แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังใช้เป็นตัวHorizon Leveling อยู่นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมใช้ GoPro Max ถ่าย แล้วก็ผมลอง อย่างนี้ดูนะ นี่ สะบัดซ้ายขวาดูนะครับ มุมภาพก็ไม่ได้เอียงไปมากกว่าเดิมนะครับ แต่ว่าถ้าเราขยับมากเกินไปเนี่ยตัว Horizon Leveling เนี่ยมันจะล้มนะครับอันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะ อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการให้วิดีโอของเรามันมีความตรง จะให้ตัวกล้องรักษาระดับเส้นขอบฟ้าเอาไว้ แต่ว่าจะโดน crop เข้าไปอยู่พอสมควรนะครับ อันนี้ก็ลองเอาไปเลือกใช้กันดูนะครับ ในส่วนฟีเจอร์ของ Time Warp 3.0 ที่เพิ่มมาใน GoPro Hero 9 Black ตัวนี้นะครับ ก็จะมีการอัปเกรดให้เราสามารถทำให้ตัว Time Warp ของเราเป็น Slow Motion ได้นะครับ จะเป็นในคุณภาพ 1080p นะครับ เราสามารถ Slow Motion ได้ 50% tap หนึ่งครั้งเพื่อทำการ Slow Motion ได้ กล้องเนี่ยจะทำการ process ให้เรานะครับ พอมี Speed Ramp เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้วิดีโอของเราดูมีความ smooth มากขึ้น แล้วก็ดูโปรมากขึ้นด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็ตัว Time Warp เนี่ยจะสามารถอัดเสียงได้นะครับ ถ้าเรากด tap หนึ่งครั้งเนี่ยตัวกล้องจะทำการ record เสียงให้เราด้วยนะครับในวิดีโอ
กันที่จุดกังหันลมนะคะ บนเขื่อนลำตะคอง ข้างล่างจะเป็นเขื่อนลำตะคอง
ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของคุณภาพ 4K นะครับ แล้วก็กด tap อีกครั้งเพื่อเข้าสู่โหมด Time Warp อีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นประโยชน์มากๆครับสำหรับตัว Time Warp 3.0 ที่มีมาให้ใน GoPro Hero 9 ตัวนี้ครับ แล้วก็ใน GoPro Hero 9 Black เนี่ยจะมีฟีเจอร์อีกหลายตัวเลยนะครับที่เพิ่มเข้ามา ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัว Hindsight นะครับ ฟีเจอร์ตัวนี้ก็จะทำให้เราสามารถบันทึกวิดีโอได้ล่วงหน้า 15-30 วินาทีนะครับ ก็คือตัวกล้องเนี่ยจะทำการบันทึกวิดีโอไปล่วงหน้าก่อนแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราเปิดเป็น 30 วินาทีเนี่ยด้านบนในจอนะครับก็จะมีตัวเลขนับเพิ่มเวลาไปเรื่อยๆนะครับจนเต็ม 30 วินาที ถ้าเราต้องการบันทึกไฟล์ช่วงไหนก็ให้เรากด Record ตอนนั้นนะครับ ตัวกล้องเนี่ยก็จะทำการเอาวิดีโอส่วนที่เป็น 30 วินาทีก่อนหน้านี้เนี่ยเข้ามาในวิดีโอด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับคนที่ไม่ต้องการพลาด moment ต่างๆนะครับ ก็คือตั้งกล้องเอาไว้ ตัวกล้องก็จะทำการ run เอาไว้ แต่ว่าเราจะไม่เปลืองพื้นที่สำหรับการถ่ายในตัว SD card ตัวนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของตัว Hindsight ครับ และในฟีเจอร์ที่2นะครับก็จะเป็นฟีเจอร์ใหม่เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็จะเรียกว่า Schedule Capture ตัว Schedule Capture เนี่ยเราสามารถตั้งเวลาให้ตัวกล้องเนี่ยปลุกตัวเองขึ้นมาทำการ Record หรือว่าจะเป็นในส่วนของการถ่ายรูปก็ได้นะครับ ตัว Schedule Capture เนี่ยก็จะมีในทุกๆฟังก์ชันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปหรือว่าการถ่ายวิดีโอ โดยเฉพาะกับการถ่าย Time Lapse นะครับ ผมก็ได้ทดลองตัว Schedule Capture ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตั้งเวลาให้มันปลุกมาถ่ายตอนตี 5:40 แล้วก็ตั้งให้มันถ่ายพระอาทิตย์ตัวกล้องก็ทำการปลุกตัวเองขึ้นมา แล้วก็ทำการ Record Time Lapse โดยอัตโนมัติ ตรงนี้ก็เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ต้องตื่นมา set up ตัวกล้อง ถ้าสมมุติว่าเราจะต้องออกไปไหนสักที่หนึ่งแล้วเราต้องการถ่าย Time Lapse ในเวลานั้นๆเนี่ยเราก็สามารถตั้ง Schedule Capture ตรงนี้เพื่อที่จะทำงานในส่วนตรงนั้นก็ได้นะครับ แล้วก็ตัว Schedule Capture ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้งานร่วมกับตัว Duration Capture นะครับ ว่าจะให้ตัวกล้องถ่ายไปเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่ แล้วก็จะให้ตัวกล้องปิดไปตอนไหนนะครับ ลองเอาไปปรับใช้งานกันดูนะครับ เราสามารถปรับเลือกระยะเวลาการถ่ายได้ทั้งหมดเลยนะครับ ว่าจะเป็น 5 นาที 10 นาที 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง สูงสุดเนี่ยจะ3 ชั่วโมงนะครับ ตัวกล้องก็จะปิดไป ถ้านานกว่านั้นก็มันอาจจะนานเกินไปนะครับก็จะได้มากสูงสุดคือ 3 ชั่วโมง แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือตัว GoPro Hero 9 เนี่ยจะสามารถทำการ live stream ได้ในตัวเลยนะครับ หรือว่าถ้าใครต้องการเอาตัวกล้อง GoPro Hero 9 Black ตัวนี้ไปเป็นกล้องเว็บแคมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ ตัวกล้องตัวนี้ก็จะส่งสัญญาณผ่านสาย USB ออกไปนะครับ เพื่อที่จะทำการ live stream ในคอมพิวเตอร์ได้เลย โอเคครับ แล้วก็ในเรื่องสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวไมโครโฟนนะครับ ที่ใน GoPro Hero 9 Black เนี่ย จะมีเหมือนจะมีขนาดที่ใหญ่กว่านะครับ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าเสียงมันจะมีคุณภาพที่สูงกว่ากันหรือเปล่านะครับ ลองฟังกันดูเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังใช้กล้อง 2 ตัวนะครับ ก็คือ GoPro Hero 9 Black ตอนนี้อัดอยู่ที่ 5K 24 เฟรม per sec กล้องอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นกล้อง GoPro Hero 8 Black จะอัดเป็น 4K 24 เฟรม per sec นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดระยอง เอ้ยเอามั่วกันแล้วก็ตอน
ราชสีมา
นี้เราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นการลอง test ตัวไมค์ระหว่าง GoPro Hero 9 Black กับ GoPro Hero 8 Black นะครับ ว่าจะมีคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นหรือเปล่า แล้วก็ตอนนี้ไม่มีลมหรือว่าไม่มีอะไรมารบกวนนะครับ จะเป็นเสียง ambient เงียบๆ ปกติมีลมเบาๆมาด้านหลังนะครับ มาพัดมาหาเรา
มีลมเบาๆ
โอเคครับ แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวเจ้าตัว GoPro Hero 9 Black ตัวนี้นะครับ ยังไงทุกคนก็ลองเอาไปตัดสินใจกันดูนะครับ ว่าเจ้า GoPro Hero 9 Black ตัวนี้จะเหมาะกับคุณไหมนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่โตมากับการใช้ GoPro ในการถ่าย Cinematic มาตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ผมใช้มาตั้งแต่ GoPro Hero 5 ตอนนี้ก็เป็น GoPro Hero 9 แล้วนะครับ แล้วก็ใช้ในการเก็บเรื่องราวต่างๆ มาตลอด ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเอากล้องตัวนี้ไปใช้งานในแบบที่เป็นแบบแอคชั่นหรือว่าไปลงน้ำดำน้ำอะไรพวกนี้ไม่จำเป็นนะครับ ตัวกล้องตัวนี้ก็สามารถเก็บบันทึกความทรงจำทุกอย่างของคุณได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัว GoPro ตัวนี้นะครับ
แล้วถ้าใครสนใจตัว GoPro Hero 9 Black ตัวนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปหาซื้อกันได้ที่ Zoom Camera ทุกสาขาค่ะ
และยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Channel KOEY WITH MIEW ไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พวกเรา2คนขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ